ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
อ่าร้านอาหารเจอยู่ใกล้กับโรงแรมกรุงทองนะครับผมใน อยู่ตรงข้ามกัน ไม่ตรงข้ามหรอกเยื้องๆกัน นี่ ศูนย์อาหารธรรมชาติ search Google ดูก็ได้นะพี่น้องนะ เออประมาณนั้นมีคลินิกแว่นตาเดี๋ยวเราจะไปทานกันเลยนะครับ
ร้านเจจะอยู่ตรง
ไป
แถวแถววัดมิ่งเมือง แต่ว่าวัดมิ่งเมืองอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับผมแต่ร้านเจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมจะอยู่ตรงตรงข้ามกัน แต่ว่ามันจะเข้ามาในซอยหน่อยนึงเนาะก็มันก็จะเป็นสี่แยกผมกลับเข้ามาเราก็จะเห็นโรงแรม
อืมกับข้าวใส่ถุงสามห้า ราดหน้าเริ่มต้นสี่สิบห้าบาท ที่ ร้านใหญ่มากพี่น้อง ดูสิ เปิดเจ็ดโมงถึงสามโมงนะครับ นี่บรรยากาศ สุดอลังการงานสร้าง
ครับผมก็ศูนย์อาหารเจนะครับผมก็ราคาแบบผมถือว่าถ้าในเทียบกับเชียงรายในตัวเมืองเชียงรายเนี่ยร้านนี้ถือว่าถูกเลยทีเดียวราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทก็ อิ่มนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำยาอยู่ที่สามสิบห้าบาทมีผักมีเครื่องเคียงเนาะอันนี้ผมก็ทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำราคาก็สี่สิบห้าบาทเนาะประมาณนั้นแล้วก็ข้าวซอยสี่สิบห้าบาทประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคย่อมเยากินก็อิ่มเลยชอบน้ำใบเตยมากน้ำบริการตนเองเนาะถ้าน้ำใบเตยจะอยู่ที่หม้อต้มนะครับผมมีน้ำแข็งให้อันนี้ก็ข้าวซอยแล้วก็อ่าข้าวเหนียวอ่าเขาเรียกว่าต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะประมาณนี้ก็เส้นใหญ่บ้านเขาเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆเส้นเล็กเลยนะครับผมผมก็
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข
อนุโมทนากับทุกท่านหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านนะผมมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้สวัสดีครับ
ธรรมะนำพาชีวิตใจ เราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราะสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ